สวัสดีครับพี่พี่ FC ทุกท่านครับ วันนี้พามาชม Honda นะครับ 4 จังหวะ Made in Japan เป็น UMK 422 นะครับ เบนซิน 4 จังหวะ 22 cc จากประเทศญี่ปุ่นนะฮะ ตัวนี้ก็หางเล็กเครื่องใหญ่ <laughs> อะไหล่ค่อนข้างเยอะนะครับตัวนี้นะอะไหล่ค่อนข้างเยอะ ตัวนี้เครื่องดีมากเลยเนื่องจากว่าเดิมที่เขาทิ้งมาเนี่ยรู้สึกว่าเป็นน่าจะเป็นเพลาลูกเบี้ยวสึกนะครับ แต่เราก็เบิกมาเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่ของแท้ให้เรียบร้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเล่นตัวนี้เนี่ยอะไหล่ไม่ต้องกังวลละไม่มีขายใน Lazada เยอะแยะมากมายเลยนะครับ เดิมๆจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ น้ำหนักโดยรวมตัวนี้ประมาณสัก6โลครึ่ง6โลครึ่งนะฮะ เครื่องฟิตแน่นติดง่าย คันเร่งเป็นแบบบีบปล่อยนะครับ ปรับระดับได้นะครับ ปรับระดับสายความตึงของสายนะ หมุนไปเรื่อยๆ มันก็จะตึงไปเรื่อยๆนะครับนี่นะครับ สวิตช์ปิดเปิด เปิดดันลงล่าง ปิดดันขึ้นข้างบน ดึงเบา Honda ตามสไตล์ Honda นะครับ คือตัวนี้ประมูลไปเมื่อคืนนะครับ ประมูลจบไปเมื่อคืน แต่ว่าลูกค้าขอเปลี่ยนเป็นโคมัสึซีน็อก G3K นะครับ ตัวนี้จึงว่างเลยทันที ขายเพียง 3,800 รวมส่งนะครับ ตัวนี้ 3,800 บาทรวมส่ง ประกันเครื่องให้ 120 วันนะครับ แล้วก็จะดูแลให้ตลอดอายุการใช้งาน ใบมีดจะได้ใบใหม่ไป แล้วก็สายสะพาย 2 รายการนะครับ ของแถม เดี๋ยวดึงดูนะฮะ ง่ายๆเลย เครื่องเดินนิ่มๆเลย ฟังเสียงดูก่อนนะประมาณนี้ ดับเครื่องก็ดันสวิตช์นะครับเดี๋ยวลองดึงดูอีกทีนึงหัวเกียร์ลื่นๆเลยนะครับ ใครที่ชอบสี่จังหวะนะ ติดง่ายนะครับ ไม่น่าผิดหวังนะครับ <coughs> สี่จังหวะ Honda แท้จากประเทศญี่ปุ่นนะครับ นี่ Made in Japan เห็นไหมโอเค 3,800 รวมส่งนะครับ สวัสดีครับ